ครับ งานปรีชาที่วานให้พัฒนาที่ธรณีสงฆ์เนาะ
ครับผมครับ
นี่มอบตังค์ให้เพิ่มทำงานได้ดี
ครับผมครับ
เปล่งสายไรไหม
ครับผม
งามเนี่ยเคสนี้งานนี้ได้หลายร้อยเนาะนี่พร้อมกับร้อยนี้ด้วย นี่คือมอบให้เป็นพิเศษในกรณีว่าทำได้ดีเนาะรับผิดชอบงานดี
ครับ
สมกับที่เรารับปากกับท่านพระครูท่านว่าจะทำงานให้สำเร็จลุล่วง
ครับผม ครับผม
เนาะ
ครับผม
ดีเยี่ยมนะต่อหน้าพระอาทิตย์อ่ะ เห็นไหมแสงสว่างอ่ะโอเคขอบคุณครับแต่ 100เอาไว้ซื้อกิน
ครับครับ ผมก็ลุกเพิ่นสูงนะครับ
ดี ลูกวัดศพมาเนาะไปช่วย
เพิ่นไปเสียเพิ่นเสียไปวันนี้วันเสาร์ที่
ศพ ดีดีละ
วันจันทร์นะครับเอานะครับ
ดีละ
แล้วก็วันนั้นพอดีเจอวันที่เจ็ด
มาถ่ายคู่กันหน่อยเซลฟี่สำเร็จลุล่วงเนาะโอเคครับ <laughs> ช่วยเหมือนการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งเนาะช่วยกันเนี่ยงานสำเร็จลุล่วง